E-Learning Money Style ให้คุณใช้ชีวิตแบบที่อยากเป็น
ใครก็ทำคอนเทนต์ได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำเงินจากคอนเทนต์ได้
สมัยก่อนงานกับชีวิตส่วนตัวมันแยกชัดเจน เราสามารถใช้คำว่า work life balance ได้ แต่ทุกวันนี้มันผสานมันกลมกลืนกันไปหมด จึงมาสู่สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจที่เรียกว่า work life integration หรือการประสานทั้งชีวิตส่วนตัวและชีวิตการงานให้มันลงตัว
ยุคสมัยนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเห็นว่าเกิดขึ้นเยอะมากเลยก็คือ คนคนหนึ่งจะเริ่มมีมากกว่าหนึ่งอาชีพ การทำงานแบบเดิมที่ทำแบบเดียว แล้วก็มุ่งหน้าไปในเส้นทางสายเดียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด
ของแต่ละอย่างที่เรากะว่าจะซื้อเนี่ยมันเป็นของที่ต้องมีจริง ๆ หรือเปล่า มันเป็น need หรือว่าเป็นแค่ want อย่างจ๋าเนี่ยบางทีคิดเป็นวันเป็นเดือนก็มีนะคะ ถ้าเราตอบตัวเองได้หมดแล้วข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 คุยกับตัวเองจนจบแล้วอะทุกอย่างโอเคมากเลยก็จัดไปเลยค่ะ ของมันต้องมี
การที่เราจะตัดสินใจซื้อหรือว่าเช่าบ้านหรือว่าคอนโดสักที่หนึ่งนะครับ ให้เรามองจากเงื่อนไขของเราเป็นหลักครับ ว่าวันนี้เรามีความจำเป็นไหม วันนี้เรามีความพร้อมทางด้านการเงินหรือเปล่า มันต้องครบทั้งสองข้อนะ ทั้งจำเป็นและพร้อมถึงตัดสินใจซื้อแล้วมันจะไม่มีปัญหา
รถเนี่ยมันจะมีหลายประเภทครับผมมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เราจะมาลองนั่งแยกกันดูนะครับว่ารถรุ่นไหนเนี่ยเป็นประเภทไหนหรือว่าแบบไหนเนี่ยเหมาะกับคุณที่สุดครับ